ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ก็มากินข้าวกับน้องตองก่อนนอนกันนะคะ มานะคะ FC ทุกท่านน้องตองก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะมากมายนะคะ เรามากินข้าวกันเลยค่ะ น้องตองจะกินข้าวเป็น กุ้ง จิ๋วๆซื้อมาจากรถตากระดุย
เดี๋ยวไปเอาฟังกัน
หืม
เดี๋ยวเอาฟังกัน
เอาเหรอ
นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะกินข้าวพร้อมกับน้องตองนะครับ เดี๋ยวให้ดูกับข้าวหน่อย เอาติบข้าวออกให้หน่อยนึง เดี๋ยวพ่อจะเอาไปได้ดู นะครับ นี่ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีอ่อมผักขี้เหล็กนะครับ แล้วก็กุ้งของน้องตอง
กุ้งอันนี้ตัวใหญ่มาก
อร่อยนะกุ้งนะ แล้วก็อันนี้ก็นึ่งมะแปบนะครับเนี่ย มะแปบนะครับ
กุ้งตัวเล็กๆที่นาเราก็มี
ที่ลุงหว่างเก็บนะครับ เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ น้องตองอร่อยแล้วครับ
อร่อยใช่ชอบ
กินข้าวก่อนนอน
หนูชอบน้ำจิ้มที่พ่อใส่มะนาวลงไปด้วยแต่ไม่มีมะนาว
ไหน นี่น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้มันยังมีอยู่
พ่อทำไว้เหรอ
เออ แล้วใครเอาไปอะไหน เดี๋ยวพ่อหาดูก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพ่อหาไว้เฉยๆถ้ามัน เดี๋ยวพ่อต้องส่องดูก่อน พ่อเอาไว้ข้างบนคุณบอก แล้วก็จิ้มเจียว นี่ไง เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวใส่ถ้วยก่อน
อุ้ย ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวพ่อให้ ลองดู เดี๋ยวพ่อจะใส่ถ้วยอันนี้แหละ
กุ้งจิ้ว
จะใส่ถ้วยอันนี้เลย ถ้าน้องตองได้จิ้มดูเนี่ยอร่อย
แน่นะพี่ ก็อันนี้ให้หน่อย
อะไร
อันนี้ให้หน่อย
อะไร เอาอันนั้นมา เอาที่ใส่ก้างมา เดี๋ยวพ่อเอาที่ใส่ก้างก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อให้มันป่นเดียว
อือฮึ หัวมันเจ็บนะ
นะครับ กินข้าวนะครับ กินข้าวกันเลย อ่อมขี้เหล็กก็มี อึ๊บ ว้าย บรรยากาศก็เย็น
เจ็บเลย
ปวดแขนปวดขาพอแล้ว ปวดขาปวดเอว
อือฮึ อือฮึ น้ำจิ้มหมูทะนี่ไง
น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มอะไรนะที่พ่อซื้อนะ
ก็หมูทะนั่นแหละ
ที่เขาฝากมา เฮ้ย พ่อเอาติดอยู่
อืม
มานะครับ FC ใจดีทุกคนนะครับมากินข้าว
พอมีน้ำจิ้มแล้วแซ่บมากเลย
โอ้ย อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
แซ่บดี
อืม
นี่ก็อ่อมขี้เหล็กนะครับ พ่ออ่อมขี้เหล็กวันนั้นนะ
อืม
2 วัน
อืม ทำไมอ่ะ ทำไมออกนานลง
เพราะว่าพ่อไม่ค่อยได้อยู่ อ่อมเลย อ่อมเป็น 2 วัน อ่อมแค่ตอนเช้า
อ๋อ
แล้วก็ตอนแลง
อืม
ทีนี้มันไม่จืดเนาะ
มันไม่จืดแล้วคือ
มันไม่จืด มันยังขมแรง
อ๋อ
พ่อก็เลยเอาอีก
<coughs> ก็เราทำวันเว้นวันไง
จับยาก
อันนี้อ่อมขี้เหล็กเหรอ นึกว่าหน่อไม้
เอากินเลย อร่อย
เอาเลย หนูอยากกินกุ้ง
เอาเกลือก่อน
ฮะ
มันจาง
อืม โอ้ว้าว
น้องตองก็ชอบกินกุ้งเนาะ พ่อก็ชอบได้ เพราะว่าเนื้อกุ้งมันออกหวานๆ อร่อย แต่ก่อนแถวห้วยนี่นะ เราลงไปซ่อนเอา
ได้แล้ว
เฮ้ย ได้เยอะ
เพราะกุ้งตัวน้อยมันหาง่าย
อ้าว ลืมเอาโบงนะเฮ้ย
ขนาดเราตั้งใจไปซ่อนหาปลา แต่ได้กุ้งตัวน้อยมา
กุ้งมันเยอะ
มีแต่กุ้งตัวน้อยอย่างนั้น
แต่กุ้งตัวน้อยๆ มาแก่แล้วเราก็กินเม็ดมัน อากาศดีเนาะ มีฮ้อน มีฮ้อนหนาวพอดี
ไม่ร้อนไม่หนาว
มันจะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วพอดี ว่าร้อนก็ไม่ร้อน เย็น แต่ว่าพ่อน่ะหนาวอยู่ เพราะว่าลมพัด
ถ้าลมพัดก็หนาวๆ ถ้าลมไม่พัดก็ธรรมดา
แต่ว่ากลางวันน่ะร้อนจะได้
ร้อนเธอ
พ่อเกือบเป็นลม
เหรอ
ทำงาน แดดร้อนมาก
ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มั้ง
พ่อก็อยากให้มันเสร็จ
ถ้าเมื่อยก็พักก่อน เผ็ด เอ้ย
เผ็ดบ่
อ๋อ
เผ็ดก็ต้องเอาจำจักหน่อย
หนูก็จับนิดเลย พ่อไม่กินแล้วกุ้ง กุ้งน้อยอะ
ให้น้องตองกินอิ่มนะ เดี๋ยวมันเหลือพ่อจะกิน
ของกินน้ำก่อนเถอะ
เผ็ด ต้องฝึกฝน ไม่ต้องความแบบนี้หรอก แต่มันโหกลง
วันวันมันเหรอ
เดี๋ยวพอจะช่วยนะ โบกก่อน ลุกไปลุกมาเนาะ นะครับ นี่ก็บรรยากาศก็ดีๆ นะครับ ลมพัดแรง วุ่นๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก็จะเข้านอนนะครับ
ค่ะ กุ้งอร่อยมาก
เอากินเยอะๆ จะได้นอนหลับอิ่ม
ฮะ จะได้นอนหลับสบาย
เออ นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ FC ใจดีทุกคนนะครับ เจริญรุ่งเรือง อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นตลอดไปทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ